ย้ายลีกไหม ผู้อำนวยการทีมดังอิตาลี บินเจรจาแมนยูพร้อมสอยซานโช ข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลโลกกำลังร้อนระอุ เมื่อคริสเตียโน จุนโตลี ผู้อำนวยการกีฬาของยูเวนตุส ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเซเรียอาเดินทางไปยังอังกฤษเพื่อเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการย้ายทีมของเจดอน ซานโช ปีกความเร็วสูงของทีมปีศาจแดง ความเคลื่อนไหวของยูเวนตุสในครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงความทะเยอทะยานของทัพม้าลาย ในการคว้าตัวแข้งระดับโลกมาเสริมทัพ และอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของซานโชในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ยูเวนตุสจับตาซานโชอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ซานโชโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมา โดยพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูเวนตุสจึงให้ความสนใจในตัวของซานโช และมองเห็นศักยภาพของเขาในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีม แมนยูตั้งค่าตัวสูงยูเวนตุสต้องเจรจา อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวของซานโชเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทางจุนโตลีมองว่าเป็นราคาที่สูงเกินไป จึงต้องมีการเจรจาเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ ดอร์ทมุนด์สนใจดึงซานโชกลับ นอกจากยูเวนตุสแล้ว เซบาสเตียนเค ผู้บริหารของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ยังได้แสดงความสนใจ และต้องการดึงแข้งรายนี้กลับมาเล่นให้ทีมเสือเหลืองอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ด้วย มุมมองของชาวเน็ต มีหลายมุมมองเกี่ยวกับการย้ายทีมของซานโชในครั้งนี้ บางคนเชื่อว่าซานโชอาจจะต้องการย้ายไปเล่นในลีกที่ท้าทายกว่า และยูเวนตุสอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับเขา บางคนเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องการปล่อยซานโชเพื่อหาเงินทุนในการเสริมทัพในตำแหน่งอื่น สรุปการเจรจาของยูเวนตุสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการย้ายทีมของซานโชยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีข้อสรุปใดๆ อนาคตของซานโชจะเป็นอย่างไร คงต้องติดตามกันต่อไป